โอเค ลั่นๆครับผม ควันไม่ควันไม่เยอะนะคันนี้บอกเลย ควันน้อยๆนะแต่อัตราเร่งนี่โคตรแบบ โคตรดีอ่ะ พี่เบามากก็ได้นะผมเสียว <laughs> ไม่ใช่เสียงลมใช่ไหม ไม่ใช่ปิดประตูไม่แน่นนะ เสียว เสียวเสียวตอนขับใช้งานอ่ะมันจะไม่ค่อยมีควันหรอกใช่ปะ
ใช่
อ่า จะมีตอนซิ่ง
ถ้าเหยียบยาวๆไว้นี่นะ พอตอนกดมันก็จะ
ใช่ ใช่แล้วความไวคันเร่ง
ก่อนมีคันเร่งอ่ะโอ้โหยังอืดอยู่เลย
อ่ามีคันเร่งยังอืดเหรอพี่ นะ
เกียร์สามนี่เริ่มจะอืดละเหยียบลงไปเนี่ย
อ๋อ
พอสักพักก็ค่อยอืดไป
อ่าฮะ
แต่นี่มาเลย
นี่กดมาทันทีฮะ เพราะว่าพี่เขาไม่ใช่สายแบบว่า
สับระเบิด
เออสับระเบิดอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ ปกติพี่เขาบอกว่าขับร้อยเดียว ก็อยู่แค่นั้น ไม่ได้แบบเหยียบร้อยหกร้อยเจ็ดอย่างนี้ แล้ววันนี้เราเทสกันแบบว่า ใช้งาน นะครับแล้วก็เหยียบแซงดูว่าเฮ้ย เป็นยังไงควันเยอะควันน้อยชอบแบบไหน อัตราเร่งดีไหมแค่นั้นก็จบงาน เสียงเบิ้ลตัดเป็นไงพี่ชอบไหม
หน้าเตาผมว่าลั่นแน่
เออพี่ออกท้ายอ่ะพี่ฟังในรถอ่ะพี่ดูเหมือนไม่ลั่นนะพี่ลองไปฟังข้างหลังเหมือนผมดู ลั่นแน่นอนฮะนู่นนู่นอีกไกลพี่ยังไม่ถึง ลั่นแน่นอนลั่นแน่นอนฟังข้างหลังอ่ะลั่นแน่นอนออกท้ายมันหลอกมันหลอกหู ดีกว่ารถเดิมเยอะนะพี่นะ
ดีดีครับ
ดีแม็กเครื่องสองพันห้าครับผม รถเดิมสเต็ปใช้งาน ควันไม่เยอะ ล้อสวยๆอันนี้เบิ้ลตัดรั้วผม มาดูเบิ้ลตัดหน่อยเอาเลย โอเค ลั่นๆครับผม